วันนี้พี่อ้อยจะทำกล้วยบวชชีเนาะแต่เป็นชิ้นชิ้นแบบนี้ให้ก่อนนะคะเพราะว่ากล้วยเขาลูกใหญ่ กล้วยลูกใหญ่ เมื่อวานนี้ลูกชายซื้อมาให้เนาะจาก ฟู้ดแลนด์นะคะถุงละหกสิบแปดบาท ถุงละหกสิบแปดบาทเยอะมากพี่อ้อยจะ อ่าคือตอนนี้กินกล้วยไม่หวานเนาะพี่อ้อยก็เลย ทำให้ลูกทานนะคะกล้วยหวีใหญ่พี่อ้อยทานได้แค่ อ่า ครั้งละหนึ่งสองสามลูกเองนะคะแล้วก็เราก็ทานเยอะไม่ได้นะคะ ก็เลยแบ่งเขาทานพี่อ้อยจะทานไม่ทัน เมื่อเช้านี้ก็เอาไป อบนะคะใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ ออกมา กล้วยหวานมากๆเลยนะคะ นี่พี่อ้อยหั่นชิ้นแบบนี้ ทานได้ไม่เยอะเนาะก็แบ่งให้ลูกก็หวีใหญ่มากๆผ่าสี่ก็ไม่ได้นะคะผ่าสี่ก็จะชิ้นใหญ่เกินไปเนาะพี่อ้อยก็เลย หั่นเป็นหั่นพอดีพอดีคำ อันนี้ต้มเอายางออกก่อนนะคะต้ม ต้มกล้วยให้เขาหมดยางก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปใส่กะทิทิ้งไว้นะคะ อันนี้นะคะ กล้วยที่ต้มน้ำ เอายางออกเนาะเพราะว่าเขาจะมีความดำนะคะถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนาะตัวตัวน้ำของอ่าของกล้วยบวชชีก็จะเป็นสีดำนะคะจะสีไม่ไม่ไม่ขาวสวยเนาะ ก็พี่อ้อยจะใช้เกลือนะคะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ คือเป็นช้อนโยเกิร์ตเนาะตักพูนๆก็เท่ากับหนึ่งช้อนชา ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวไม่หวานก็จะเพิ่มเนาะอันนี้เป็นของลูกนะคะ ก็ชิมรสให้ออกอ่าเค็มเค็มนิดๆนะคะแล้วก็ออกหวานหน่อยๆเนาะ จะไม่หวานจัดแล้วก็จะไม่เค็มจัดนะคะ กล้วยที่ต้มไว้นะคะใส่ได้เลยเนาะ จะเห็นว่ากล้วยลูกใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เหลืองหมดแล้ว พี่อ้อยทานคนเดียวไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องทำแบ่งลูกนะ เดี๋ยวพอเขาเดือดเต็มที่ก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวกล้วยสุกอยู่แล้วเนาะ กล้วยเราต้มสุกอยู่แล้ว หลายๆคนอาจข้องใจเนาะว่า เอ๊ะ เวลาทำกล้วยบวชชีเนาะ ทำไมกะทิเขาเป็นลูกหรือเป็นเม็ดอะไรประมาณนั้นก็คือ อ่า ตัวกล้วยเขามียางอยู่นะคะ ยางเขาก็จะทำให้ อ่า ตัวน้ำกะทิไม่สวยนะคะ น้ำกะทิออกมาก็จะเป็นแบบเป็นลูกๆหรือเป็นเม็ดๆประมาณนั้นเนาะ ตัวกล้วยนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องหั่นแบบสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนต้องผ่าสี่ เดี๋ยวนี้กล้วยลูกใหญ่นะคะ ผ่าสี่แล้วไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยบวชชี ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ ขนม ของไทยๆเราเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากช่องน้องซีไฮบายซีนะคะ น้องไฮ ช่องไฮซีนะคะ แล้วก็ช่องพี่อ้อยนะคะ หลอนๆนะคะ หลอนๆบายอ้อยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ